สวัสดีครับ สวัสดีครับก็อยู่ในเกม Wrestling ครับ กดว่าอะไรวะ
เอา
ถ้าใครแพ้วิดพื้น10 ทีนะ
กูบอกแค่เอามันรู้เลย10 ทีเหรอ
ก็ขอ พูดเพียงแค่นี้
พูดเพียงแค่นี้ เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยวพี่บอกกันเดี๋ยว กูบอกว่าเดี๋ยว อย่าไหนอย่าไล่ในก็อย่าไล่ในก็เฮ้ยเอา อย่าไล่ในก็ ไอ้หัวมึงจะเหลือ
โอ้ ยไอ้ยังไม่ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เย็ด
โดนเอง อย่าละในก็ อย่า หัวมึงกระแทกแล้วกู ขาจะเริ่มมีอยู่นี่ เฮ้ยอุย
โอ้
ไอ้สัตว์เลย มันเหลือแต้มเดียวมัน
เย้ วิดพื้นนะวิดพื้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ3 4 5 6 7 8 9สลิปอิบอิบ
โอ้โหมึงไม่รับ
ถามความรู้สึกนะครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ครับจิติดไว้5 ทีนะ
เดี๋ยวจะไม่รู้ตัว ขากู ตัวไหนดี เป็นไง กูกลับเอาคืนมึงต้อง5 ทีเหมือนกู ทียังไม่ได้ต้อง5 ทีต้อง5 ที10 ทีกูจำได้ว่า10 ทีไง
10 ทีนี่หว่า
10 ทีมึง10 ทีเป็นกูเลยนะ
เอ้า ดู เหี้ยละ
10 ทีเป็นกู10 ทีเป็นกู
เย้
ไม่เป็นไรเว้ยกูอีกคะแนนเดียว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 มันยากมันเราก็คะแนนเดียว กูไม่ยอม ขอคะแนนเดียวเนี่ยคะแนนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
คะแนนเดียวคะแนนเดียวเท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กุนด่ากูไอ้บอกได้200,000 Like ได้เอา 10 20 Like
คะแนน เดียว
แม่งได้9 Like ดูมันไอ้นี่2 Like
กูไม่ยอม กูไม่ยอม
ยา
เฮ้ยหัวกู
เย้
ทีเดียวแค่ครั้งเดียวขอแล้วขอ
โอ้ย มาถ่ายเลย
ทัน เริ่มครั้งแรก หนึ่งเด้าพื้นสองท้อง สามออก สี่ ห้าก็คือหกหัวทิ่มละเจ็ด
อย่างนั้นน่ะเขาไม่ให้วิดพื้นอย่างนั้นวิดพื้นก็ไม่เป็น
เขาเรียกเด้าพื้นไม่เรียกวิดพื้นน้อง10ถามความรู้สึก ถามความรู้สึกหน่อยครับเดี๋ยวนะครับถามความรู้สึกหน่อยครับ เอ้ย โอ้ยอะไรมึง
แขนหมดแรงวะ
เดี๋ยววิดพื้นให้ดูเลย
11 12 4 8 9 20 1 12 4 5 16 เอ้ยไม่เกี่ยว
ขอแจ๊ทิ้งนี่แจ๊พง
มา นี่ก็เรียกวิดพื้นเนี่ย
Models popping bottles.